โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
พี่ พี่ขึ้นป้ายแล้ว ขึ้นป้าย พี่ไปขึ้นป้ายเร็วตรงนั้น
คืออะไรอ่ะ
ป้าย
พี่ไม่ลงเหรอ
เร็วๆพี่ไปมาขึ้นก่อนมาขึ้นป้ายก่อนขึ้นป้ายนั้น พี่แอลไปขึ้นป้ายนั้นเร็ว
อยากขึ้นป้ายไปอ่ะ
ไอเกลเกลเกลลงขึ้นคืออะไรอ่ะ
ขึ้นพร้อมไปเลย
นั้นน่ะไปเร็วพี่ไปมาขึ้น
เหมือนป้ายร้านเหล้าอ่ะ
ไปขึ้นเร็ว
นี่ดิเอาเอาเอาเลนกลางดิ
แล้วคืออะไรอ่ะ
เอาเลนกลางเกียวเอาเลนกลาง
เอ้ยไปไม่เอาเราขึ้นเออว่ะ
มันมันคืออะไรอ่ะ
มันก็เห็น
เหมือนป้ายร้านเหล้าอ่ะไป
เออใช่ใช่ใช่
อ๋อป้ายร้านเหล้า
ใช่
ห้าห้าหมื่นเลยเหรอ
ร้านเหล้าเวลาขึ้นพี่ก็ต้องจ่ายเหมือนกัน
ฟรีนะ
ฟรีเหรอ มันจ่าย
เขาสแกนเห็นเขาว่ามันมีเห็นรีวิวบอกอะไรนะ
อะไรอ่ะเลี่ยม ไป
แค่หน้าตาเหมือนพี่โจ๊กก็ฟรี
เจอกันเจอกันไม่ค่อยได้อ่านกูตอนละเล่นเกมอยู่อย่ามายุ่ง
หน้าปาหน้าตาเหมือนไปดีกว่า รูปอะไร รูปใครอ่ะ
หยอกหยอกนะเลี่ยมคิดถึงเสมอ คิดถึงเสมอแหละ
ซ้อมลงก่อนซ้อมลงก่อน
ใครอ่ะใครโดน
ว่าไงครับพี่
ไหนอ่ะ
ใครโดนล่า
ไล่ยิงล้อครับ
ที่ไหนพี่อยู่ไหน
พี่อยู่นี่เลยครับมาร์ค
เดี๋ยวบอกเขาก่อนล่าพี่โจ๊ก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ล่า พี่โจ๊กเปลี่ยนรูปมาก็ต้องล่าสิ
แล้วไหนไหนเกียวบอกจะเปลี่ยนเป็นตรุษจีนไงกี่เผาอ่ะ
อุ้ยไม่ได้ต้องลงงานก่อน
นี่ใช่คนในแก๊งเราปะเนี่ยโดนล่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ใช้ได้ พี่ไบร์ทลงไปยังอ่ะ
ลงเหรอ ต้องทำยังไงอ่ะ
นี่ไงกด
ถ้าพี่น่ะพี่ไบร์ทกดตรงนี้แล้วก็เอารูปฝั่งใน Discord ก็ได้
ใช่
ตัวอยู่ตรงไหนนะ
รูปอะไรอ่ะ
พี่ยูเป็ดอยากขึ้นเหรอพี่
ไหนรูปนี้ได้ปะ
ไม่อยาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยขนาดมันจะ
อ๋อ
มันเป็นอะไรมากปะกับขนาดเนี่ยหนูไม่เข้าใจว่ะ
ให้ปล่อยให้โจ๊กล่าหน่อย
รูปเกลแม่งขนาดใหญ่เกินไปทุกอันเลยว่ะ เกลปรับไม่เป็นด้วย
อยู่รอรอกายก่อน
ไปดิ
ปรับใน Google ปรับในเพนได้ปะ
มึงไปเสียเปลี่ยนสีรถกูเหรอ
หนึ่งสอง
เปลี่ยนเปลี่ยนสี
ขอปรับแป๊บนะ
ห้า
ไม่ใช่
รูปมันใหญ่เกินไปอ่ะ
อ๋อ
รถเอล
เพราะภาพหนูแม่ง โฟร์ เค แปด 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 เค เลยมั้งนะ Open อ๋อ ได้ละ โอ้
เจอพี่ลงเลยนะ
จริง
พี่โจผมลงแล้ว
ลงเลยเดี๋ยวรอดู
ไหนไหน
ไปไม่รูปทะลงทะเลอะไรอย่างงี้ไม่เอานะทะเลอ่ะ ไม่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 เอานะไป
ไหน
เอารูปนี้
เรือนไปเนี่ยไปเรือนอะไรไปเนี่ย รูปใครเนี่ย
พี่ไม้ห้ามเลือน
นี่
นี่
อันเท่านี้
ตัวกูมาเริ่มเทิมแบบเย็ด ผ่าไอ้กินได้ไหมพี่โจ๊กกินได้ไหม
ได้อย่างงี้ได้เลย
เย้ อันนี้ใครวะ อ๋อไอ้เหี้ยตอนเด็กเหรอไอสัตว์ถ้ามองไกลๆคือไม่รู้เลยเนี่ยไม่ซูมดูอ่ะ
เบื่อไหมพี่กายเบื่อไหมหรือไม่เบื่อ
เหมือน
พี่ไม้ไปตั้งตรงแลนกลาง
เฮ้ย พี่โจ๊กเชี่ย
อะไร
อะไรเนี่ยลงทุนทำไม
เขาลงกันเยอะแยะไป
อันเท่านี้
มีมีมีรูปนี้นะ แต่ไม่ไม่ใช่ตัวเองได้ไหม
อ่าไม่ใช่ตัวเองก็ลงได้
พี่ว่าไม่ควรไม่ดี
ดีๆนะไป
พี่โจ๊กเร็วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะล่าค่าหัวพี่โจ๊กแน่
อะไร คืออะไรล่ะ สวยปะ
เราลากข้าหัวขึ้นรูปไปแล้ว
ไม่เอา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 ไปเกลเกล
ไม่เอาไม่เอาไม่
อ้าว
เลือนเว้ยมันเลือนเว้ยเกลเว้ย
เราเปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องมั่นใจ
ถูกนะอันนี้
พี่อายคน
เออพี่โจ
รูปได้ยังไหนดูดิวิได้แล้วได้แล้วด้า แม่งกว่าจะทำได้ต้องเอาไปเข้าโปรแกรมเพนน่ะ เพื่อที่จะย่อรูปให้มันเล็กลงอ่ะ
หามีให้ยูกิยูตะ
โอ้รู้ข้อมูลแน่นด้วยริวคุณริวคุณข้อมูลเริ่มแน่นนะเนี่ย
มี detail
ข้อความ
แมวที่แรกๆเลี้ยงเป็นไงฮะเด็ก
ขวาให้ท้ายซ้ายส่งเสริม
โอ้ย
แฮชแท็กบัตรฟอเล่น
ผมผมเริ่มอยากรู้แล้วดิ
เฟซบุ๊ก
ดีนะพ่อมันไม่
มีเกลมัวแล้วกันนะแล้วเฟซบุ๊กแสนสิริการ
เยี่ย
เฮ้ยเราไปวางแลนกลางดีกว่า ไปไปวางแลนกลาง ลุงบอกว่าให้ใส่เบอร์โทรได้ในแคปชั่น
เอาดิเกลเอาดิ
ฮะ
โจ๊กที่ถ่ายในเวคอัพอ่ะจำได้
เอ้ยเอาอย่างเอ้ยเอาอย่างนั้นอ่ะมิเกลมัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องถ่ายลงนะต้องถ่ายลงทวิตนะ
ขวาให้ท้ายซ้ายส่งเสริมเย็ด
ท้าย บี เอฟ แอล
เฮ้ยภาพมันชัดจังอ่ะ
โอ้โหชัดน่ากลัวเลยอะว่ามันสมจริงเกิน
ต้องมีคิริว
ยิ่งซูมยิ่งชัดถูกปะ
ไอ้เหี้ยชัดจริงลูกกูมันชัดจังวะ
ด้วยด้วยกายด้วยกายอยู่หน้าจอเฮ้ย
ไกลไกล
ไอ้กาย
กูโดนเนี่ยมึงไม่ได้เหี้ย
เอางี้ไหมเราเราสุ่มวงล้อใครสีต่างจากเพื่อนต้องลงรูปหนึ่ง
ไอ้กาย
มีคนสองสี่
ไอ้
หก
เหี้ย
แปดเก้าเก้าคน
เหมือนมึงเอารูปมาลงแล้วอ่ะแล้วล่ะ
ไม่เก้าคนเอาสามเอาไว้
ก่อนนะป้ายเลย
เฮ้ยพี่มีมีอยู่นี่มีอยู่นี่มีอยู่นี่ผมกดวงล้อสามสามคนในเก้าคนนะต้องต้องลงรูป
ต้องเป็นตรงกลางแลนกลางแลนกลาง
โอ้โห
แลนกลางเลยเหรอ
ไม่กูว่าลงแบบนี้
เลยเหรอแลนกลาง
ไม่กูว่าลงแลนกลางแบบแบบเซลฟี่สดอ่ะแบบถ่ายสดอ่ะ
โอ้ก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์สภาพตอนนี้
มันต้องแบ่งทีมยังไงอะ
สองทีมสองทีมเพราะว่ามีเก้าคน
สามทีมสิสามทีมมันก็สามสามสองทีม
ใช่มันก็จะมีสามคนที่เป็นสีต่างเอ้ยคุณกู
เอ้ย
สองทีมมันก็สี่ห้าเอ้ยสี่
เฮ้ยเดี๋ยวต้องจับอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ใครได้สีม่วงโดนใครได้สีเหลืองโดนอย่างนี้ดีกว่า
จับคู่กันเปล่า
ปวดท้องวะ
สีอะไรโดน
อ๋อดีสามคนอ๋อต้องกดกี่คนอ๋อสี่
แล้วสีอะไรโดนอ่ะพี่ไป
ไปอันอันนี้คือทำอะไรกันเดี๋ยวก่อน
อืมนี่ไงใครใครสีจากจากพวกอ่ะ
ไอ้ อันนี้ทำอะไรกัน
อันนี้สองสองทั้งคู่ก็สี่คนนะสี่คนต่างจากพวกเอา
ไม่สามมีนุ่นด้วยไง
เออมันก็ไม่ต่าง
ออกมาติดพี่พี่ดอนนี่ออกให้ดิดึง
ได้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 
ต้องเอาพี่ดอนนี่มาด้วยเลย
นี่ไงพี่โอ
พี่โอ
คนแรกป้า
แรงกลางไปกันเถอะ
พี่โอ ให้พี่โอยื้อก่อนยื้อก่อนสามคนสามคนนะ
ฮะ
โอ้สามเลยเหรอ
อุ้ยคืออะไรแป๊บนึงฮัลโหล
โอ้โห
เขา
ไอ้ริวไอ้ริวข่อยริวข่อยริว
ฮัลโหลคืออะไรอ่ะ
เออ
กูทันพนมมือเฮีย
กายเด้งเหยวกายเด้งเหยวไป
คืออะไรอ่ะไม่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 ได้ยิน
หารูปหล่อๆมาเลย
เอตีอินเตอร์ตีอินเตอร์
ไปเอารูปไปฝากเลย
เย่เติมตีอินเตอร์เย่ขอเป็นรูปที่ญี่ปุ่นนะครับพี่
เย่
ขอรูปญี่ปุ่นขอรูปที่อยู่ญี่ปุ่น
ขอที่พี่โอยืนบน street อ่ะพี่โอ
เออขอรูปอยู่ญี่ปุ่นนะพี่โย
ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้นะ
ไอ้เชี่ยแล้วรูปไม่ค่อยมีด้วย
รายการมีสองเวเพื่อนขายรอ
กูถ่ายหน้ากูตอนนี้เลยได้ปะ
ขายรอขายรั่วไปเลย
กูกูกูถ่ายหน้ากูตอนนี้ขายรั่วไปเลยได้ปะ
คืออะไรกันอ่ะฮัลโหลพี่ไม่ได้ฟัง
พี่โยสวย
พี่ต้องลงบูมวาร์ปเนี่ยพี่เห็นป้ายไหม
โอ้ my god
แลนกลางนะ
แลนกลางไปกันเลย
ไอ้กลางนี่คือยูปาร์คใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไปคนใหญ่อะไปแล้วคนเยอะด้วย
ไม่ได้ยินไม่นับได้ไหม
กูมาโดนยู
คนอย่างเยอะอะ
คนอย่างบึ้มอ่ะ
โดนตรงไหนไม่โดน
ขอทำใจก่อนได้ไหม
รถอ่ะ
ไอ้โจ๊กลงเป็นเพื่อนได้ดิเพื่อน
ช็อตมึงเหี้ยจริงนะที่ไปสูงข้างหน้า
พี่โอได้เร็ว
บายพี่ดึงนะพี่ดึงมากๆด้วย รู้ไหม